ถามว่า มะมูมเห็นขี้จิ้งจกที่ฝ่าเท้าของโต๊ะอิหมัม มะมูมจะทำอย่างไร เข้าใจคำถามนะครับ เขาถามว่ามะมูมเนี่ย เห็นขี้จิ้งจกที่ฝ่าเท้าโต๊ะอิหมัม หมายถึงโต๊ะอิหมัมนำละหมาดนะ กำลังละหมาดนะ เดี๋ยวจะไปเข้าใจว่าโต๊ะอิหมัมคนนั้นเป็นโต๊ะอิหมัม แต่ไม่ใช่กำลังละหมาด กำลังเดินในตลาด ไม่ใช่นะ เดี๋ยวจะไปเข้าใจผิดนะ หมายถึงอิหมัมนำละหมาด คนนั้นจะอิหมัมด้วยตำแหน่ง อิหมัมด้วยสาเหตุไม่มีใครขึ้นมาเป็นก็แล้วแต่ คือเป็นอิหมัม ไอ้เรานี่เป็นมะมูม ทีนี้ประเด็นเราเห็นขี้จิ้งจกติดที่ฝ่าเท้าโต๊ะอิหมัม เขาถามว่ามะมูมจะทำอย่างไร นี่ประเด็นอยู่ตรงนั้น พี่น้องครับ พี่น้องฟังนะครับ ในแง่เราเห็นนาญิสอย่างซอฮิร นาญิสซอฮิรหมายถึงนาญิสที่เราเห็นกับตา นั่นนาญิสซอฮิร ถ้านาญิสไม่ใช่ซอฮิร เขาเรียกว่านาญิสมัสตูร นาญิสที่ถูกปกปิด เลือดไหลสีข้างโต๊ะอิหมัม แต่มันอยู่ใต้เสื้อเราไม่เห็น อันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ที่พี่น้องถาม เห็นอยู่นี่ว่าติดที่ฝ่าเท้า พี่น้องครับ ที่พี่น้องถามว่ามะมูมจะทำอย่างไร โดยทั่วไปเราเรียนครู ครูคนไหน โต๊ะครูคนไหนก็บอกว่าเมื่อเราเห็น ให้เราเนียตฟารอกอฮ์ และก็ต่างคนก็ต่างละหมาด เข้าใจนะครับ ถ้าเราเห็นแล้วเป็นขี้จิ้งจก เราไม่เนียตฟารอกอฮ์ แน่นอนละหมาดเราเสียทันที เข้าใจนะครับ ถามว่าทำไมล่ะ เพราะโต๊ะอิหมัมละหมาดเขาใช้ไม่ได้แล้ว เพราะมีนาญิสอยู่ เรายังขืนตาม เมื่อขืนตามละหมาดเราเสีย ทีนี้ถ้าเราเห็นปั๊บเราเนียตฟารอกอฮ์ ละหมาดเราไม่เสีย เข้าใจนะครับ เว้นแต่เสียว่าเราเชื่อ เราเห็นเราเชื่อว่า นี่ขี้จิ้งจกมาตั้งแต่ก่อนตักบีรเสียอีก นั่นแหละต่อเราละหมาดใหม่ เข้าใจหรือยังทีนี้ เราเชื่อเลยนะ นั้นขี้จิ้งจกโต๊ะอิหม่ามนั้นนะมาตั้งแต่ก่อนตักบีรด้วยซ้ำ นั่นแหละต่อเราจะต้องละหมาดใหม่ แต่ถ้าเราไม่มีตรงนั้น แค่เราเห็น เราเนียตฟารอกอฮ์ เราทำต่อได้สบายเลย เข้าใจนะ เช่นเดียวกัน ถ้าเราได้ยินได้รู้อย่างชัดเจน โต๊ะอิหม่ามเสียน้ำละหมาด โต๊ะอิหม่ามเสียน้ำละหมาด ถ้าก่อนเรารู้ก่อนจะตักบีร ก่อนจะเข้าในละหมาด เราไม่เซาะตามตั้งแต่ต้น เข้าใจนะ โต๊ะอิหม่ามอาจจะลืม ละหมาดมักริบเสร็จ เมียโต๊ะอิหม่ามก็มาที่สุเหร่าพอดี มาธุระ มาหาเอากุญแจรถเครื่อง โต๊ะอิหม่ามก็ยื่นไป เมียก็จับมือจะเอากุญแจไปถูกมือโต๊ะอิหม่าม โต๊ะอิหม่ามว่า อ้าว เสียแล้วนะ มาอย่างเรานี่ แต่พอคุยไปคุยมาเขาอาซานอิชา โต๊ะอิหม่ามขึ้นไปเลยลืมจะเอาน้ำละหมาด เข้าใจนะครับ ถามว่าเป็นไปได้ไหม โต๊ะอิหม่ามลืม เป็นไปได้ อย่าว่าแต่โต๊ะอิหม่าม เราก็มีสิทธิ์ลืม กรณีแบบนั้น <laughs> ทีนี้เมื่อเรารู้เราเห็นกับตาอยู่นี่ โต๊ะอิหม่ามเสียแล้วน้ำละหมาด เราตามไม่ได้ เข้าใจนะ แต่ถ้าเกิดว่าโต๊ะอิหม่ามเสียเหมือนกันน้ำละหมาด แต่เราไม่รู้ เราไม่เห็น นั้นก็เรียกว่าเสียน้ำละหมาดในสภาพมัสตูร ถูกปกปิด เมื่อกี้เนี่ยที่เห็น อันนั้นมัซฮูร ถูกเผยอย่างชัดเจน ก็เราเห็นนี่ แต่ถ้าเสียน้ำละหมาดแบบมัสตูร โต๊ะอิหม่ามเดินไปบ้าน ไอ้นี่ไม่ใช่เมียมา โต๊ะอิหม่ามเดินไปบ้าน คุยไปคุยมากับภรรยา เอ้า ถูกน้ำละหมาด โต๊ะอิหม่ามก็มาสุเหร่า พอมาสุเหร่าถึงเวลาอาซาน โต๊ะอิหม่ามก็ลืมสนิทว่าถูกเมียแล้ว ตัวเองนะเสียแล้วน้ำละหมาด ก็ขึ้นไปทำหน้าที่หลังจากที่โต๊ะบิลาทำการกอมัตเรียบร้อย ไอ้เราเป็นมะมุมเราหารู้เรื่องไหม เราอยู่ที่สุเหร่านี่ เราก็ตาม นั้นไม่เป็นไร ละหมาดเราเซาะนะ จำให้ดีนะครับ ส่วนในแง่เราเห็นนาจิสเมื่อกี้ เราจะกล่าวซุบฮานัลลอฮ์ได้ไหม ไม่ใช่กรณีกล่าวซุบฮานัลลอฮ์ กรณีอย่างนี้ ถ้าโต๊ะอิหม่ามพลาด ทำพลาด ว่าไปอย่างให้กล่าวซุบฮานัลลอฮ์ โต๊ะอิหม่ามทำรอกะอัตที่สองแทนที่จะนั่งอ่านตะฮิยาต สุญูดครั้งที่สองในรอกะอัตที่สองเสร็จ ทำท่าจะลุกขึ้นเลยไม่อ่านตะฮิยาต นั้นหรือมัน เราก็ซุบฮานัลลอฮ์ ในเราเตือน แต่ถ้ากรณีนาญิสติดที่ฝ่าเท้า ไม่ต้องซุบฮานัลลอฮ์ เนียตฟารอกอฮ์เลย เช่นเดียวกัน โต๊ะอิหม่ามเพิ่มจำนวนรอกะอัต เราก็ซุบฮานัลลอฮ์ได้เหมือนกัน เข้าใจนะครับ แต่ถ้าผู้หญิงล่ะ คือเกามุตามัดก็คือตบ เอามือขวานี่ตบหลังมือซ้าย นั้นกรณีผู้หญิงนะ นั่นคือเกามุตามัด แต่ถามว่าถ้าผู้หญิงกล่าวซุบฮานัลลอฮ์ด้วยได้ไหมล่ะ อันนั้นขีลาฟอุลามะ บางอุลามะว่าได้ บางอุลามะว่ามักรุฮ์ <laughs> แต่อย่าลืมว่า ทุกครั้งที่เรากล่าวซุบฮานัลลอฮ์ ที่เราเตือนโต๊ะอิหม่ามนั้น ในกิตาบฟอเราะห์เชคดาวุดว่าวาญิบจะต้องเนียตซิกิร ในกิตาบเชคดาวุดกล่าวว่าถ้าไม่เนียตซิกิร ละหมาดของเรานั้นจะเสียแทน นั่นในกิตาบฟอเราะห์นะ ถึงแม้ว่ามีกาวเกลว่าไม่เสียก็ตาม นะเก ที่ดีแล้ว เนียตซิกิรนั้นดีที่สุด เมื่อเรากล่าวซุบฮานัลลอฮ์ เพราะอย่างน้อยให้พ้นขีลาฟ เข้าใจนะครับ เห็นไหมครับว่า วิชาการการปฏิบัติศาสนกิจในศาสนาของเรานี้ มีรายละเอียดมากทีเดียว เลยไม่แปลกที่นบีเราบอกว่าให้เรียนตั้งแต่ในเปลจนหลุมฝังศพ นั่นเป็นความจริง เรายิ่งพินิจพิจารณาหะดีษนบีแต่ละบทแต่ละบท เราก็ยิ่งทึ่งว่า เออ จริงเว้ย จริงเว้ย มันจริงซะทุกอย่าง اطلبوا العلم من المهد إلى اللحد เห็นไหม จงแสวงหาความรู้ตั้งแต่ในเปลจนถึงหลุมฝังศพ บ่งบอกอะไรนั้น บ่งบอกให้เรียนไปตลอดชีวิต เอา เราเก่งแล้วนี่ เก่งแล้วก็ยังมีคนที่เก่งกว่าเราอีก เข้าใจนะครับ เราไม่ใช่เก่งที่สุด ไม่ใช่ เราอาจจะเก่งวิชานี้ วิชาอื่นเราไม่เก่ง เราก็เรียนวิชาที่ไม่เก่งนู่นแหละ ถ้าวิชาที่เราเก่ง ถ้าเราเจอคนที่เก่งกว่า เราก็เรียนอีก เพราะไม่มีสิ้นสุดในด้านวิชาการ และอย่าคิดว่าการเรียนเสียเวลานะ อย่านะ คำนี้อย่าไปคิดอกุศลเด็ดขาด การเรียนคิดว่าเรียนและเสียเวลา อย่าเด็ดขาด แต่ถ้าเรียนเรื่องไร้สาระ ไปเรียนเรื่องไสยศาสตร์ เซฮิร เรียนเรื่องเล่นการพนัน ไอ้นั้นน่ะไร้สาระ แต่ถ้าเรื่องศาสนา ไม่ไร้สาระ ค่าจ้าง ค่าตอบแทนผลบุญมากเสียเหลือเกิน ที่พระองค์อัลลอฮ์เตรียมกับเรา ที่รอซูลุลลอฮ์กล่าวว่า من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة ผมคิดว่าหะดีษนี้หลายๆ คนเคยเรียน และหลายๆ คนถึงไม่เคยเรียนก็เคยได้ยิน ที่นบีเรากล่าวว่า من سلك طريقا ผู้ใดก็ตามเดินออกไปสู่หนทางหนึ่ง يلتمس فيه علما ซึ่งในหนทางนั้นเป้าหมายของเขาเพื่อจะทำการเรียนรู้ศาสนาของอัลลอฮ์ سهل الله له به طريقا إلى الجنة แน่นอนที่สุดพระองค์อัลลอฮ์จะง่ายดายสำหรับคนนั้นแนวทางเข้าสู่สวรรค์ เลยใครก็ตามถ้าสกัดกั้นคนเรียนนั่นคือชัยฏอน ฉะนั้นวันนี้เราไม่เรียน เราก็ต้องตั้งใจสักวันเราต้องเรียน สักวันใกล้ๆ เราต้องเรียน อย่าสักวัน เดี๋ยวอีก 10 ปีข้างหน้าจะเรียน อย่า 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 วันนี้ไม่ทัน พรุ่งนี้แน่นอนฉันเรียน เอาเวลาอันใกล้ที่สุด อย่าประวิง เดี๋ยว 10 ปีข้างหน้าฉันจะเรียน คุณอย่าหวังอะไรลมๆ แล้งๆ แบบนั้น เพราะไม่รู้ชะตาชีวิตคุณจะถึงอีกปีหรือเปล่าก็ไม่รู้ คุณหวังถึงขนาด 10 ปี มันไม่ใช่แล้ว นั่นน่ะที่รอซูลุลลอฮ์ว่า من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة และแน่นอน คนมีอีหม่านจะอีหม่านมากหรืออีหม่านน้อย ถ้าแนวทางสวรรค์ เขาส่งเสริมแน่นอน เว้นแต่เสียว่า คนอีหม่านไม่มี หรือมีสักทีความเข้าใจศาสนาน้อย ไม่กลัวบาปกรรม สกัดหนทางสวรรค์ อันนี้ นะอูซุบิลลาฮิมินซาลิก เพราะว่าเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวไปเรียนก่อน อย่าไปเลย ค่อยไปเดือนหน้า ในชัยฏอนเหมือนกันนั่น แบบนั้นนะ เรียน ถ้าเพื่อนจะเรียน ให้เราส่งเสริม ถึงแม้ว่าเพื่อนว่า อัลลอฮ์เสียดาย วันนี้ผมปกติจะไปเรียนที่มัสยิดนั้นประจำ แต่มันไกลสักนิด ต้องเติมน้ำมัน วันนี้ไม่มีตังค์ ถ้าเรามีตังค์เพื่อนมาปรารภแบบนั้น ให้ค่าน้ำมันเขาไปเรียนเลย อย่าไปสกัดกั้นการเรียน เพราะเมื่อเขารู้ วันนี้เราอาจเอาประโยชน์จากเขาไม่ได้ สักวันหนึ่งพอเราติดมัสอะละห์ เราก็ต้องไปถามเขา เขาเรียนแหละ แต่ถ้าเราไปถามเขาก็ไม่รู้เหมือนกัน เราตำหนิเขาได้ แล้วมึงเรียนพรือ กูไม่รู้ได้ กูไม่เรียน มึงเรียนนะ มึงไม่รู้พรือ เราตำหนิเขาได้ แต่นี่จะตำหนิเพื่อน แต่เพื่อนเรียน เราสกัด แล้วไปตำหนิทำไมอะ เพื่อนเรียนเราต้องส่งเสริม สักวันหนึ่ง เราจะต้องเอาความรู้จากคนนั้น ไม่วันใดก็วันหนึ่ง ไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง นี่คือความจริงนะครับ